8 DT ครับถ้าจำไม่ผิด อ้าวพี่โตเราเฮ้ยยางหมดแล้วพี่อ้าวพี่ทำอะไรพี่ พี่โตอ้าวดูโอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยแม่งบ้าได้ใจ โอ้โหนี่ครับ สังเกตนะครับว่า ล้อหลังยังเบิร์นอยู่นะครับนี่ดูอันนี้นี่ช็อตเด็ดดู พี่โตทำอะไรนี่ดูโอ้ยตายห่าแล้วกูบ้าได้ใจของแท้นี่ดูโอ้ย สุโก้ย โอ้โหนี่ครับคุณคือโคบาน คุณคือโคบาน คุณคือโคบานโอ้โหนี่ ดูเข้าไปแล้วมุดเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วข้างในแล้วก็มาทำอะไรบางอย่างสวมหมวกครับอันนี้บ้าของแท้พี่น้องห้ามเลียนแบบเด็ดขาดห้ามเลียนแบบครับดูความบ้าครับพี่โตเราเดินไปข้างไหนข้างหลังแน่นอนข้างหลังหรือข้างหน้าวันนี้เอามุมไหนเอาหน้าหรือหลังเอาหน้าครับนี่ครับห้ามลอกเลียนแบบครับพี่น้องหัวขาดได้ครับหัวขาดได้ นี่ครับเอาหัวลงแน่นอนครับสำหรับพี่โตครับวันนี้เอาหัวลงครับด้านหน้าโอ้ย พี่น้องชอบใจขอเสียงปรบมือหน่อย บ้าได้ใจอีกบ้าได้ถ้วยบ้าได้ถ้วยดูครับโอ้โหลอยอย่างแรง ยังไม่จบยังไม่จบโตบ้าไม่จบแค่นี้แน่นอน โตบ้าเดินมาด้านในแล้วก็เข้ามาที่รถแล้วก็ปล่อยเบรกเบรกล็อกเบรกหน้าเสร็จแล้ว นี่ รถแม่งอึด รถดิฟบอกว่าอึดแล้วเจอรถกระโตนี่อึดกว่า ร้านอาหารเหมือนไม้เขาจัดให้